เขาบอกว่าสองคนนี้ชอบเถียงกันอะ จริงหรือไม่ชอบเถียงกันในร้านนี่คือเถียงจริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงคือไม่ได้เถียงในไลฟ์
คือนอกไลฟ์ก็เถียง
เดี๋ยววันนี้ให้ทั้งสองคนมาเถียงปะทะฝีปากกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เรามีดีเบตจัดดีเบตขึ้นให้นะฮะต่อไปในช่วงกอดเสาเถียงไป
เออ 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 เลยเหรอ เจอเลยเจอแน่
กอดเสาเถียงเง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 ียง
ยังไงวันนี้เราจะเปิดโอกาสให้ทั้งสองคนเนี่ยเถียงกันดีเบตกันนะครับโดยกติกาง่ายๆ
อ่า ได้
ทั้งคู่เนี่ยต้องไปกอดเสาเพื่อเถียงกัน
เออเออได้
โอกาสนี้ก็คือให้คนละหนึ่งนาทีนะครับดีเบตกันในหัวข้อ
ได้
เออชอบช็อปโปรแรงหรือว่าถูกทุกวันในแอป Lazada
เอ
เออ
เออ
อ
งั้นฉันขอเลือกช็อปโปรแรงแล้วกัน เอ
อ่า
อ
ดิฉัน
อ่ะคุณก็ถูกทุกวัน
ใช่เพราะไม่มีสิทธิ์เลือก
<laughs> ถ้าพร้อมนะครับ เริ่ม
คนแรงแรงโปรแรงแรงแบบฉันนะจ๊ะ จะบอกให้นะดีดิวรู้จักไหมว่าโปรแรงแบบเนี้ย ถ้าเข้าไปในแอป Lazada แล้วนะจ๊ะ เขาก็มีโปรแรงมากรู้จักไหมที่บ้านมีทีวีไหม you know ทีวีที่เรียกว่า ที ซี แอล ที วี รุ่นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว เอช ดี Wi-Fi Smart ที วี ที่ตอนนี้นะลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เด้อ
ส่วนฝั่งดิฉันนะคะก็ไม่น้อยหน้านะคะสำหรับโปรถูกทุกวันนะคะเพราะว่าสายอย่างดิฉันเนี่ยต้องใช้หน้าตาเนี่ยทำมาหากิน
ใช่แล้วเหรอ
ใช่เพราะเราต้องโดนแดดโดนไฟจากสตูเนี่ยนะคะวันนี้เรามาพบกับ
เชื่อเชียว
Biore ยู วี Aqua Rich Watery Essence เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พีเอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สี่บวกเลยวันนี้
อุ้ยอุ้ย
ไหนบวก
นะคะ
อุ้ยอุ้ย
ยังไงบวกยังไงบวกสี่ดิ
เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบซึมไวและที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ
เออ
โอ้ยของคุณอะมันแค่นั้นค่ะ แต่ของดิฉันนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าโปรแรง แล้วมันจึ้งจริง แล้วมันคุ้มจริงนะจ๊ะ เพราะว่าที่บอกไปว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ จาก สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ ตอนนี้นะจ๊ะ ก็เหลือไปเลยจ้ะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมยังมี Google ที วี เอาไว้ให้พ่อให้แม่เขาดู Netflix YouTube แบบแตกๆไปเลยนะ ดูให้มันตาทะลุถลนออกไปเลยลดราคาโหลดพิเศษอย่างนี้ ยังไงก็คุ้ม
อืม
พูดมากเหม็นขี้ฟันนะคะมาฟังของดิฉันนะคะ
เออ
Biore ยู วี Aqua Rich ตัวนี้นะคะตอนนี้แพ็คคู่นะคะซื้อสองชิ้นคุ้มสุดๆเลย
เออ ไอ้สองจริงใช่ใช่สองจริงจ้า
ซื้อสองชิ้นวาสั้นซื้อสองชิ้นนะคะคุ้มสุดๆเลยนะคะจากราคาแปดร้อยสี่สิบบาทเหลือเพียงสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นลดราคาถูกยิ่งช็อปยิ่งคุ้มค่ะเพราะจากวันไหนๆก็มีดีลดีให้สามารถเข้าไปช้อปปิ้งได้ทุกวันจ้าคุณพี
โอ๊ย โอ๊ยจะบอกให้นะว่าลดราคาโหดพิเศษยังไงก็คุ้มไม่เท่าของดิฉันแน่นอน
่
ลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็คุ้มกว่าแน่นอน โหดลดโหดก็จะมาโหดอะโหดมันฮา
แต่โปรของดิฉันถูกทุกวันนะคะ
ไม่ของดิฉันโปรแรงมันโหดกว่าค่ะโปรแรงมันเลิศกว่าค่ะ
อืม
แต่นี่ถูกทุกวันค่ะคุณ
อันนี้คือโปร
อืม
ฝน
แรงค่ะมันโหดค่ะ
อืมหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา จะเป็นทีมโปรแรง หรือว่าเป็นทีมถูกทุกวันก็ช็อปกันได้
โปรแรงคุ้มกว่าโปรแรง
Lazada Payday นะครับ
เออ
ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขามีโปรแรงถูกทุกวัน ทาง LazFlash นะครับ ช่วยเปย์ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ แล้วก็รับเงินคืนสูงสุด
จริง สาม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
จริงบอกแล้วมีเข้า Lazada มีแต่คุ้มกับคุ้ม
คือทีมไหนก็แล้วแต่คุ้มทั้งคู่
จริง จริง
ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะ
เชื่อ
สุดยอดเลยนะครับ